มีไหมครับ
มี
มีเหมือนกันนะ ผมเนี่ยชอบกินลาบไก่นะให้รู้ไว้ <laughs>
ไปรบกวนข้างบ้าน <laughs> เยอะจัด
เหรอ เอ้าก็ดีเหมือนกันฮะ
เลี้ยงไว้กิน
มีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวไหมเนี่ย
โรคไตฟอกไตทุกอาทิตย์
โรคไต
ครับ
ฟอกไตทุกอาทิตย์
ครับ
มันเป็นไงไตมันเป็นไง
อืม ไม่ค่อยสบาย
เบาหวาน
แล้วอาการเป็นไง
<laughs> มันเพลียง่าย อะไรเงี้ย
ต้องการมีกำลังไหม
<chuckles>
ต้องการไหมครับ
ต้องการสิครับ
อ่าแล้วผมจะช่วยให้นะ
<chuckles>
ครับหายใจอ่าช่วยกัน เออใช่เรื่องไตอ่าถูกต้องครับดูผิวจะดูออกดูหน้าก็จะดูออกนะครับ ดูหน้าจะไปจะใสนะคอยดูนะแม่บ้านนะคอยดูหน้าหายใจลึกครับ มันจะเบาเนื้อเบาตัวนะครับ ค่อยๆสังเกตให้ดี หายใจลึกๆธรรมดาครับ อย่าเกรงตัวนะฮะ เป็นผู้รับที่ดี ครับ ผมมีพลังตรงนี้โดยเฉพาะนะครับในการที่จะช่วยให้ผู้คนได้มีความแข็งแรงนะครับ หายใจลึกๆโทษครับ ไปไหมครับ เจ็บปวดไหมครับหัวไหล่ศอกข้อมือ ไม่มีนะ
อา
ไม่มีผมจะแรงขึ้นไปนิดๆหน่อยนะครับ หายใจเรื่อยอย่าลืมหายใจ เคยมีอาการปวดหลังปวดเอวไหมครับ
มีครับ
เดี๋ยวนี้มีไหมครับ
มีบ้าง
เดี๋ยวนี้มีไหมครับ
ครับ
มีนะ โอเคดูมันจะหายนะครับ โทษครับ อืม นะรู้สึกเป็นไง
อา
ไม่รู้สึกอะไร
รู้สึก
รู้สึกว่าอธิบาย
ปวดข้อมือ <chuckles>
ปวดข้อมือโอเคครับอ่า เห็นไหมปวดข้อมือก็ต้องบอกอ่านี่แค่นี้ครับมันจะรู้สึก
ครับ
เริ่มต้นปวดข้อมือแล้วครับ ยังไม่พอแล้วครับมันจะเบาตัวอีกต่างหาก มันจะหายใจโล่งปึ๊บไหวไหมครับ ไหวไหมครับ อึ๊บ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  หายใจยาว
อา <chuckles>
อย่าหัวเราะตั้งใจ อ่า ผมกำลังจะให้พลังให้การทำมาหากินนะครับ
ครับ
ผมมีหน้าที่ตรงนี้ให้กับพลังผู้คนนะครับเป็นหน้าที่ผม หน้าที่พี่ก็สูตรรับเอาเองกันแล้วกันนะ ใช้มือยกมือหัวชัยโยครับอยู่ในท่าชัยอ่า หายใจลึกๆครับ โทษครับ อึ๊บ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 อย่าลืมหายใจอึ๊บอึ๊บนี่ ขยับเองทีนี้ครับ
อา ครับ
ขยับเอง อืม ถามว่าหายปวดหลังหรือยัง
<chuckles>
ขยับเองครับ
เบานะ
เบานะ
ครับ
ยังเหลืออยู่ไหมครับ หลังนิดหน่อยฮะก้ม
นิดหน่อย
ก้มไปอ่ะก้มไป นิดหน่อยนะครับ มันจะหายปวดหลังทีนี้นะ ผมมีพลังนี่โดยเฉพาะ ครับ ผมอะไรผมก็ช่วยหมดแหละผมเจอหมาขี้เลื้อนผมรักษาหมาขี้เลื้อนนะครับบอกให้ทราบไว้ข้างทางเนี่ย ผมจะเป็นคนอย่างนั้น ครับโทษครับ เอ๊บ อ่ะเดินตรงขึ้นมาครับ หลังนิดนึง เอ๊บอ๊บ โทษครับ อึ๊บอึ๊บ โทษครับอีกทีนึง อ่าลืมตาจะท้องฟ้าฝนตกมาเยอะบอก อ่า โทษครับ อึ๊บอึ๊บ อ่า
<chuckles>
อ่าบิดตัวเองครับทีนี้
ครับ
อ่าก้มเงยเอง อ่านั่นแหละ อ่า เป็นไง
ครับ
ครับคืออะไร
เบาโล่งมานิดหนึ่ง
นิดนึง
ครับ <chuckles>
หายหมดไหมเอางี้ดีกว่า หลงเหลือไหม ผมต้องการให้พี่หายนะให้หมด
<chuckles> นิดหน่อย
ยังเหลืออยู่
ครับ
ยังเหลืออยู่จริงๆเหรอ
ครับ
ขออีกท่าหนึ่ง
<chuckles>
ไหวไหม ท่านี้ วิจิตรพิสดารมากนะครับ
<chuckles>
เอานะ เออเดี๋ยวนะ อยากจะให้นั่งตรงนี้ครับ นะ ต้องการให้พี่หายจะได้มีเรี่ยวแรงทำมาหากินนะครับช่วยกัน ต้องการจริงๆเรื่องนี้อย่าคิดอะไรมากผมมาเพื่อเป็นการให้นะครับ ผมไม่ได้มารับอะไรให้มารับอะไรนะครับหายใจ
บอกว่าปวดหัวเข่าถึงหัวเข่าบวมนิดหน่อย
อ่า หายใจลึกๆครับ ปึ๊บ โทษครับ อึ๊บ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  โทษครับอึ๊บอึ๊บหายใจด้วยนะครับ มันจะไปช่วยหัวใจ
อืม
อ่าเห็นไหม
ครับ
โล่งไหม
ครับ
อืม ดูทีนี้หลังไปแล้วนะ โทษครับอึ๊บ มือยกขึ้น นี่นะหลังเอว โทษครับอึ๊บ โทษครับไหวไหมครับ
ครับ <chuckles> ไหล
<laughs> ที่มันเอียงที่มันเอียง อย่าเกรงสู้นะครับอย่าเกรงสู้
ครับ
หลังเอวไต อึ๊บอึ๊บ อ่า
ครับ
ขยับดูสิเข้าท่าไหม หมดไหม
ครับ <chuckles> เบาขึ้นเยอะ <chuckles>
หมดไหม ผมต้องการให้หายหมด
เหลือนิดหน่อย <chuckles>
หมดไหม
มันค่อยอยู่ค่อยหายนะ <chuckles>
อย่าพูดครั้งนั้นต้องการให้หายหมด อย่าพูดอย่างนั้น ผมรู้ว่าโรคไตมันเป็นยังไงผมจะรู้
ครับ
ปวดเลยบรรลัยไว้ว่าอะไรครับทำอะไรไม่ได้เลย
เบาแล้ว เบาแล้วครับ
เบาเบาหมดหรือว่าเบายังเหลืออยู่
เบาเหลือนิดหน่อย
อ้าวถ้างั้นเหลือข้างนู้นเอาข้างนั้นมา นั่งให้เหมือนเดิม
หนัง เปียก <chuckles>
เหมือนเดิมนี่แหละได้เท่านั้น เราอยู่ในพื้นที่ ไม่มีพิธีรีตอง หายใจไว้โยม หายใจไว้อย่างเดียว เออ สังเกตจะหายใจโล่งนะ
ครับ
อ่า โทษครับ ทีหนึ่งนะ ไหวไหมครับ
ไหวครับ
อึ๊บอึ๊บนี่ พับอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวตั้งให้ดีตรงนี้เอาแค่นี้ก็พออ่า เอาละตั้งไป หลังนะทีนี้หลังเอวทีนี้นะ เงยหน้าขึ้นหน่อยนึงเออโอเค อ่านึกถึงพ่อถึงแม่ไป นึกถึงครูบาอาจารย์ไป <laughs> ถ้าอยากจะนึกนะ นึกถึงพระสงฆ์องค์เณรไปเนาะ หายใจลึกครับ ไปนะหลังเอวไม่เหลือแน่นอน ปึ๊บ ทีนึงครับ อึ๊บอึ๊บ ว้าว น่า
ครับ
หมดเกลี้ยงจริงไหมอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่าแน่
อืม ครับ <chuckles>
อ่ามาปวดหัวเคยมีไหมครับ ไม่รู้ให้หมด
<chuckles>
<laughs> หลับดีไหมครับ
ครับ
อย่าครับถามว่าหลับดีไหมไม่หลับก็บอกไม่หลับหลับก็หลับ
ไม่ค่อยได้หลับ <chuckles>
อ่าเห็นไหม ไอ้ครับครับเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ถามว่าหลับดีไหมครับไม่บอกว่าไม่หลับบอกว่าหลับ ครับครับมันมันไม่มีความหมาย อืม หายใจลึกๆครับ อืม มันจะเบานะต่อไปน่าจะอย่าเกร็งข้อ น่าจะใสนะครับดูนะครับคนที่เป็น พาราเมีย ดูหน้าตาไว้ หน้ามันดำนี่ต่อไปมันจะใสมันจะจะแดง เงยขึ้นมาหน่อยเออ คนที่เป็นไตจะเป็นยังไงฮะผิวจะดำ
เสื้อจุ่มน้ำแล้วแกดึงเสื้อขึ้นมา
หน้า น่าจะดำด่างว่าไงนะ ดึงเสื้อขึ้นนี่ ไม่เป็นไรว่าไง
เสื้อจุ่มน้ำข้างหลัง
ดำ ดำทุกคนเป็นไต
โอ้ยให้มันจุ่มไม่เถอะน้ำนั่นน่ะโถแล้วก็ซัก โธ่ นึกว่าซัก อืมไปผ่าตัดผ่าต่อป่ะเนี่ย
ครับ
ไปผ่าได้เนี่ย
ล้างไตทางช่องท้อง
อ๋อล้างเองหรือเปล่า
ที่บ้านแล้วก็ไปฟอกเครื่องที่โรงพยาบาล
ไปฟอกโรงพยาบาลมีเครื่องติดตัวล้าง
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลรับเลมีติดเครื่อง
ก็แปลว่าเนี่ยนะไอ้เลือดที่มันออกมาเอามาใส่ถุงอันนี้เอาไว้
ไม่ใช่อันนี้ใส่น้ำยาปล่อยเข้าปล่อยออก
ปลายสาย
อ๋อทำแรงไม่ได้ทั้งนั้นน่ะไม่น่า ออกแรงไม่ได้เนาะ
ครับ
อืม ยังไงก็ตามที่ช่วยกันครับ
นี่มันสั่นนะ เขาทำ
ตอนนี้เหรอ โอ้
เขาทำเส้นมาแล้ว
อ๋อ
ทำเส้นไว้ฟอกเลือด เนี่ยแทงทุก เดือนเลยนะ
เหรอกี่ครั้งมาแล้วที่ไปฟอกนี่
สองสามเดือนแล้วครับ
สองสามเดือน อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ทีละสองวัน
อาทิตย์ละสองวัน
อาทิตย์ละสองวัน จากบ้านไปสถานที่ที่ว่านั้นไกลไหมครับ
ประมาณสามสิบกว่าโลได้มั้ง
สามสิบกิโลเอาคุณแตนนี่ไป
<chuckles> มอไซค์
มอไซค์
มอไซค์นะ สามสิบโลไปกลับ
ลับแลนู่นครับ
โรงพยาบาลลับแล
อำเภอลับแล
ครับ
โรงพยาบาลลับแล
โรงพยาบาลเลยลับแล
ลงมาลับแล เหรอเออ เราเรื่องลับแล มีสาวลับแล
<chuckles>
มีจริงไหมครับ
ก็มีทั้งนั้นแหละ <chuckles>
เคยเจอไหม
ก็มีบ้าง
คนแก่เยอะ
เหรอใช่นะ
<chuckles>
มีคนแก่ที่ลับแลก็บอกเป็นเมืองลับแลเมืองลับแลเนี่ย
ยังไม่
เคยคนคนแก่เขาเล่าไหมครับ อืม
ไม่ค่อยคุ้นเขา
เหรอเออ เอา ตกลงนี่ยกมือขึ้นทีนึง
ฮะ
เอาแบบชโย
<laughs>
โทษครับเอาหลังอย่าเพิ่งไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกอ่าไม่ลุก
อ่ะ ลุก
มานั่งเอาไว้เอาคอไปทั้งผมจะให้คุณหายปวดหลังโดยสิ้นเชิงนะครับ อย่าเกรงสู้นะครับอย่าเกรงสู้ขออย่างเดียวอย่าเกรงสู้ มันจะสบายโทษครับ โทษครับอีกทีหนึ่ง อึ๊บ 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 ผมต้องการให้คุณหายปวดหลังส่วนการฟอกไตฟอกเลือดนั่นเรื่องของหมอเขานะ
ครับ
อืมท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไป เอาขยับเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเพิ่งขอบคุณโยกก่อน <laughs> โยกเยกที่มันหายขาดจริงไหมไอ้หลังเลย ให้มันรู้
เบาแล้วครับ
เบาหมด
ครับ
ดีจังเลย หายไหม
ครับ
เข้าท่าไหม
ได้
อย่าบอกว่าเจอกันโดยบังเอิญนะครับ
<laughs>
อ่า ดูสิแขวนอะไรอยู่ตรงนี้ ห้ามพูดว่าเจอกันโดยบังเอิญ นะ
ครับ
หลวงพ่อเงิน
ครับ
พิจิตร
ไม่รู้ ที่ไหนก็ไม่รู้
อย่าไปรู้เลย
จิตรุ่นหนึ่ง
ฮะ
หูจอบใหญ่
เออเออฮะจอบใหญ่จอบใหญ่ รุ่นอะไร
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งอันเนี้ย บางคลานของจริงของแท้หมายเลขหนึ่งรุ่นหนึ่งโอ้โห ฟังให้ดีนะ ได้มาจากไหนใครเป็นคนให้มา
พ่อให้อะ
พ่อสืบสานมาให้เลย
ครับ <chuckles>
นี่แหละมรดกของพ่อให้ไว้
เออ
ต่อไปทุกอย่างจะเป็นเงินนะนะที่นี่อ่ะ
ครับ
ที่ทำทำเนี่ยครับฟังให้ดีนะครับภาษาผมพูดผมจะพูดเหมือนใครนะ ผมพูดผมไม่เปลี่ยนคำพูดนะให้รู้ไว้ คอยดูครับ เรี่ยวแรงแข็งขันนะวันนี้ห้ามพูดว่าเรามาเจอเราบังเอิญ
ครับ
เป็นเพราะนี่ก็ได้เป็นตัวดึงดูดมาไม่งั้นผมไม่ถามหรอก
ครับ
ใช่ไหมครับเรานับถือยึดถืออะไรเป็นหลักเป็นสรณะของเรา นั่นแหละครับเป็นที่มาของสิ่งที่เรามาเจอกันตรงนี้ คุณทำบุญไปผมก็ขับรถมาจากไหนก็ไม่รู้ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วร้อยยี่สิบเมื่อกี้ผมดู
ครับ
คนขับก็ตามไป
อือฮึ
<laughs> แบบแวบเดียว น่าสนใจ ก็เลยแวะเวียนกันเห็นไหม
ครับ
สุดท้ายแล้ว ผมเอาอะไรมาให้สุดท้ายแล้ว ฮะ
เอาฝนมาฝาก <laughs>
เอาละเออประมาณไม่ได้เกินวันที่สิบห้า
เอาแค่ฝนได้พอละ
ไม่น่าเกินวันที่สิบห้ากุมภาที่พูดไว้ไว้นะโอเคนะ
ครับ
ที่นี่มันอำเภอตำบลอะไร
อำเภอทองแสนขัน
อำเภอทองแสนขัน
ครับ
ตำบล
ตำบลป่าคาย
ตำบลป่าคล้าย
ป่าคาย
ป่าคาย
อืม
ป่าคายหนองคายเนี่ยนะ
ครับ
ป่าคาย หมู่บ้าน
วังปรากฏได้ไงวังปรากฏ
วังปรากฏ
<laughs> ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านชื่อ
ชื่ออะไร
อย่าไปรู้เลยเรื่องท่าน <laughs> นะ
อ่า
ตัวเราเองชื่อ
อืม สมคิด
เออเห็นไหมสมคิดคิดอะไรก็ขอให้ได้ดังคิด
ครับครับ
ไหนมาพอใจไหมครับ
ครับ <chuckles>
ทำอะไรขอให้ได้ดังทำ
ครับ
ผลการคิดและการกระทำ
ครับ
ขอให้เกิดมาเป็นสิ่งนี้
ครับ
โอเคเข้าใจนะครับ <laughs> พอใจไหม
ครับ
ดีใจด้วยครับที่ได้มาเจอกันนะห้ามพูดว่ามาเจอโดยบังเอิญนะครับ พุทธศาสนาไม่เคยสอนเรื่องบังเอิญ มันต้องมีเหตุปัจจัย มีที่มามีที่ไป ผมก็เชื่อมั่นเต็มร้อยผมมาให้ ไม่ได้เอาจากท่านเลยน้ำหยดเดียวยังไม่ได้ขอกินเลย มีน้ำกินกันไหมเนี่ย
มีค่ะใส่ขวดเล็ก
ไหนแน่ใจนะเอาน้ำขวดผมไหม เอาไหมละ ผมมีน้ำขวดเหมือนกันเอาไหมเอาไหม เอาเปล่าเอาไม่เอาฉันเองอ่ะเอาไหม
ไม่เอา
ถ้าเอาก็ดีเพราะว่าผมใช้น้ำเป็นยาเอามาหนึ่งขวดหนู
อืม
เห็นไหม
นี่มาฟักวันนี้ดีกินไม่ใช่เหรอ
เออไม่เอาผมไม่เอาอะไรของใครจากใครเออเอาไปผ่านฝากใครก็ว่าไป
แก
นั่นนั่นนั่นนะนี่น้ำเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่ไม่สะอาดนะไปต่อเถียงเลยอย่างนั้นอะไรกับโรงงานที่เขาผลิตยังไม่ได้แก่เลยนะ
ครับ
น้ำทุกจะเป็นยานะยาผมนี่กินเข้าไปจะมีพลังนะครับ ผ่านมือผมแล้วมันจะมีพลังโอเคนะครับ
ครับ
กินนึกถึงหน้าผมด้วย
ครับ
เอาแค่งอกพออ่าจำได้ไหม
หนูแล้วซื้อยังไง
จำได้เลยนะ
ซื้อยังไงล่ะ
ฮะ
ซื้ออย่างว่า
ว่าไงนะ
ชื่อยังไง
ฮะ
ชื่ออะไรคะ
อย่าไปรู้จักชื่อผมเลย
อ้าว
เอาแค่งอกก็พอแล้ว
หนูก็งก <laughs> ครึ่งหัวแล้ว
เอารู้สึกงอกแค่งอกมากกว่ากัน เดี๋ยวของผมเต็มหัว โอเคนะ เอาแค่งอกก็พอ สักวันหนึ่งจะรู้ผมเองเห็นผมเอง ใช่ไหมฮะ ดีไปดีเห็นผมคืนนี้ด้วย ถ้าหากว่าท่านทำสมาธิเป็น โอเคไหมโอเคนะ ขอกระขอไปละ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ